ไอ้โฟโฟทำไม
ไม่มี
ไอ้เต้
เข้ามา
สิบ เก้าแปดเจ็ด ห้า
เดี๋ยวมาไปหนึ่งหาอะไรกิน
กูมีที่คาดหัวแหละกูไม่ใช่นินจาเว้ย คือนิกา <chuckles>
ดูมันพูดดิเอ้ยเปิดเสียงกันมันจะมีเสียงเพลงวะ
ไม่มีไม่มี
โอเคมีเสียงเพลง ไหนเอ้ยวิ่งได้ด้วยอะถึงก็มันต้องหนีผีแน่เลยอ่ะบิน
เออ อ่ะตรงนี้คือออกซิเจนเหรอ
ที่โซล่าเออ
ไม่เราต้องขึ้นไปฟังเราต้องขึ้นไปหาอ่ะ
เอ้าแล้วแล้วหลังบ้านคืออะไรอ่ะ
ใช่ ก็ต้องไปหาประแจแล้วก็พอพอไฟดับก็ต้องไปเอา เอ้ยก็ต้องเอาประแจไปซ่อมสายให้มันถูกเออนั่นแหละ
เนี่ย เจอไอทีช่วยกันดาวช่วยดาวให้เกิดในป่าหน่อยดิ
ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ พี
เอา
อือฮึ
สวัสดี ไอทีมันแฟดได้อ่ะเรากล้องแฟดได้อ่ะอาจจะทำให้ผีสตันปะ
แล้วเกมนี้ผีมันเป็นหน้าตาเป็นไงวะน่ากลัวปะ ไอเต้เขาเก็บไฟฉายมามันมันมันไม่เห็นมีใน object เลยอะทำยังไงถึงใช้ได้อะ
กด F กด F
โอเค
อีกาก ก็บาดละ
มึงมึง มึงต้องปิดปิดไฟเว้ยปิดไฟไว้ก่อนมันแล้วมันจะมีจังหวะช่วงที่ผีมันทุบหน้าต่างแล้วมันจะมีเวลาสักพักอะมันจะเกาะหน้าต่างให้ไปเปิดไฟแล้วมันจะไล่ไปได้
พอเปิดไฟผีมันจะตกใจก็โดดไปน่ากลัวน่ากลัว
One eternity later.
ไอที ไอมีภูมึง
ไอ้ยมึงมันอยู่มันอยู่มันอยู่ชั้นล่างมึงคนหนึ่งมึงมึงจะลงไปหมดทำไมเอ้ยมึงจะขึ้นไปหมดทำไม
นะ
เอาพวก
ไอ้ภูมึงดูไหนเนี่ย
ดูอยู่กับเต้ข้างล่างอะ
เอ้าขึ้นมาดิ
ให้กูมา
ไอ้ภูภูภูมึงอยู่หน้าห้องน้ำไปก็ได้อ่ามึงอยู่ในห้องน้ำแล้ว
ไม่เอาไม่กล้า
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเข้ามาเหรอ
ยังมันแค่พังเลย
ใช่ใช่เอ้ยไม่ไม่ยังยัง
คือคือมันมีคือกูดูแล้วข้างล่างคนเดียวอ่ะมันก็เลย
ไอ้ภู ไอ้ภูมึงออกมา
คนเดียวเหรอกูอยู่ด้วยเนี่ย
เออ ดูดูในห้อง
เฮ้ยออกออกซิเจนไอ้สัตว์ออกซิเจน
โอ้โอ้
ออกออกไปเติมออกไปเติมไอ้ไอ้ไผ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูกล้องให้กูเลยแล้วก็ถ้ามันมาแฟลชให้กู
เออ กูอยู่แล้วมึงคนเดียวอ่ะอ่าไอ้ภูไอ้ภูดูให้หน่อย
เออ
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ตายตายหมดตายหมด
ไอ้ธง
เรือ
โอ้ยน่ากลัวไม่
ไอ้ธง
เหี้ยมันยังมันยังมันยังตามอยู่มันยังตามอยู่เลย <chuckles> เฮ้ยกูวิ่งตามไปเลยเฮ้ยเฮ้ยแม่มึงอะแม่มึงอะ
<laughs>
เอาไอ้เต้มึงเติมออกซิเจนยัง
กูไปเติมมา
เสร็จแล้ว เฮ้ย
อ่
ไอ้เต้
มาแล้ว
า
เต้ข้างๆมึงอะข้างๆมึงเลยอะ
ถ้าออกซิเจนหมดทำไงอ่ะ ก็ตายดิ
มา
ตาย
เอสมาเปิด
ไอ้ไผ่ไอ้ไอ้โง่
<laughs> ไปดี
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
น่ากลัวไม่เลย
ไอหมีภูเป็นไรหมีภูมึงยังชวนเล่นอยู่เลยชวนเล่นเกมผี
ออกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคืน เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ตื่นตื่นขึ้นมาตอนคืนก็หันไปดูตรงหน้าต่างเจอมันเกาะอยู่ทำไงอ่ะ
<laughs> โอ้ my god ตื่นมาเจอ Roblox ถือเลื่อยเกาะหน้าต่างโอ้ my god แค่คืนเดียวเนี่ยเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เอาเหรอ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเหยียบฟักทองแม่ง random
<laughs>
เพราะมึงอะไอ้เต้กาลกินี
ถ้าเราถ้าเราตั้งกล้องเสร็จเราเอาไว้เราเอาบันไดไปไว้ไหนอะ
เอาไว้เอาไว้ตรงนั้นแหละ
ถ้าผีปีนขึ้นมาพังกล้องอะ
ไอ้สัตว์ทำไม่ได้
ไอ้ไผ่มากดตรงหลุมศพนี่ไผ่มากดใต้หลุมศพดิ
แป๊บแป๊บ
ไม่ทำไง
มันน่ากลัวนะเว้ย ไม่ทำหรอกเออ
<coughs> ไปเติมออกซิเจนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคืนนี้ฝันว่าตื่นอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วก็เจอผีด้วย
ไอ้ยกูไม่เคยฝันร้ายเลยนะเว้ยตั้งแต่ป หกแล้วอะ
วายไม่จริงแคปแคปหมวกหมวก <chuckles>
แคปแคปหมวกหมวก
พูดจริงนะเว้ย
เฮ้ย
อะไร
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 ที่เหมือนกูเห็นคนมันอยู่อยู่เดินอยู่แบบตรงสุดขอบ map ที่กูอยู่เอ้ยที่กูไปเดินไปไม่ได้หรือกูหลอนไปเองวะ
มึงหลอน
เอ้ยเป็นตัวคนอะ
กดแฟลช ชุบไอ้ไผ่ครับสวัสดีดูกล้องได้เรื่อยๆใช่ปะ
เออแต่มึงต้องดูหน้าต่างในห้องด้วยนะ
ไผ่ก็ดูให้หน่อยดิ
ไอ้ทำตัวเป็นไอ้เต้ตอนเริ่มเล่นตอนแรกเลยอะ
อ๋อ มาหอนแล้วมาหอนแล้วไอ้เต้หอนเต้หอน <chuckles>
ไม่ให้มันดูกล้องไม่เห็นผีเลยอ่ะกล้องมืดอ่ะ
<laughs>
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
ชั้นบนชั้นบนห้องน้ำเปิด เออ
เฮ้ยไฟฉายหายไปในขีดแล้ว ช่วยกันดูเลยดิ
โหแล้วไอ้ชั้นที่ไม่มีไม้คือทำไงวะ อุ้ยอีกแล้ว
เฮ้ย ตกโอ้ขนลุกเลยไผ่
ข้างข้างบนไม่มีไม้ไหมเดี๋ยวกูไปตอกให้
มาเดี๋ยวกูตอกเดี๋ยวกูตอก
ไม่ไม่กูตอกแล้วตอกแล้ว
เออเออเข้ามากันหมดเลย
กูตอกกูตอกกูตอกที
กูตอกแล้ว
เออ
เออฮัลโหลฮัลโหล
ไม่กูตอก
ชั้นล่างอ่ะมึงมึงก็ไปดูชั้นล่างดิโง่
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
ผีมาทุก
ไปกดออกเกมเลยไม่ไหวแล้วกดออกเกมเลยนะ
มันจะมาทุกชั่วโมงมั้ง
เอ๊ะขอขอถอดหูฟังกันนะ
น่าจะหมดอะ
ถอดหูฟังเนี่ยไปถึงเกมแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะหมีภูเป็นไรถ้าถ้ามึงไม่รู้ว่ามันมาถ้ามึงปิดมึงจะไม่รู้มันมา
ก็แอบแอบ แอบตู้ไง
ไอ้ควายไอ้เหี้ยภาระ
เพราะออกซิเจนกันหมดแล้วอะ
ไอ้ทีโอ้
เฮ้ย ออกซิเจน
ไอ้ทีดูข้างล่างคนเดียวเรารู้ปะ
ไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูสละชีพเอง
ไอ้ไอ้ภูออกมาภู
ฮะ อะไร
เฮ้ยมัน วะ
เฮ้ย ไอ้ได้ทำไม จำเป็นเงี้ย
ไอ้บอกว่าแม่งตายหมดแล้วนะ
ไอ้ที ไอ้ที
ฮะ
คือ อา
เฮ้ยทำไม่เฮ้ยทำไมทำไมหน้าจอมันซ่าอะ
ก็ผีใกล้ๆไง
โอ้โหแบบซ่าแบบแบบแบบดำไปเลยอ่ะ อุ้ย
โอ้
อ่า
ไอ้ตู้ไอ้ตู้
น่า
ไอ้ที
ไอ้ตู้
น่ากลัว
เอามาดิ
มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนออกไปแล้วออกไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้โชคดีครับหน้าจอ Discord อยู่อ่ะเออเออไม่เห็นผี
ออกไปแล้วมันออกไอ้ไอ้ไพ่บอกออกไปแล้ว
เมื่อกี้เขาโชคดีครับหน้าจอ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงออก
เฮ้ยไม่ออกไปแล้วพ่อมึงอ่ะ
Discord
กูกูบอกออกจากห้องกล้อง
เฮ้ย
เอ้ยแล้วแล้วแล้วไปอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
โห
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้เต้หลังมึง
ไอไอทีหนีเข้าบ้านไปแล้ว
เฮ้ยเต้แข็งเต้แข็ง
เต้เต้
ไอ้นี่ ไอทีฝัดช่วยได้ไอที
เต้เข้ามาเต้
เรียบร้อยเต้
พ่อ ชั้นบน
ไอที
เรียบร้อย
มันจบแล้วที
ไอ้ทีไม่ทันแล้ว
โอ้โหเสียงเออ ไอทีบ๊ายบายปิดไฟ
ทีไปไปไฟดิ บ๊ายบาย
อ้า
<laughs> มาอย่างเงียบเลย
โคตรน่ากลัวดูดิ
อุ้ยไอ้ควายไม่ดูไอ้เหี้ย
น่ากลัว
ปากบอกจะดูไอ้สัตว์ไปไหนกันแล้ว
เอ้ย
ไอ้สัตว์
ถ้าถ้าเรามีแผลนะ
ไอ้เหี้ย โคตรตื่นตระหนกอะเออ อืมก็ ไม้สำรองคือแบบคือหยิบหยิบไปถึงว่ามันจะไม่มีไม้หยิบแล้วแต่ว่ามันก็
ทำทำไม
ไป
ยังเหลือพอให้ต่อ
หรือมึงเอาเข้ามาทำไม มึงเกะกะบ้านวะ
จะผีจะผีมันปิ้นจะผีมันปิ้นไปไปไปค้างกล้องด้วย เฮ้ย แย่ ใคร
ฟังเสียงเพลงดิไอ้เหี้ย
ดึงตึงตึงดึงดึง
เหมือนเดิม
อ่าให้อือ <chuckles> มึงฟังให้ดีๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูสาม
ไป
ใครปิดประตูใครเปิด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 ประตูวะ
<coughs>
เดี๋ยวแอร์ออก
ควาย
ใครเปิดปิดประตูวะเฮ้ย
เดี๋ยวแอร์ออก
แอร์ออกไอ้เหี้ยมันมันไม่เกี่ยวเลยไอ้สัส
ไว้ในห้องในห้อง โอเค ไอ้จริงมันต้องไฟฉายก็มองเห็นมันว่าไฟแบบมันจะเห็นตาเรืองแสงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแอร์ออก
ไอ้โง่
เอ๊ะทำไมเรามาผ่านไปช้าจังเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ด้านล่างมันมันมันทะเลาะอะไรกันวะ
ไม่รู้อ่ะเปิดปิดประตูกันอ่ะ
เดี๋ยวบอกว่าเจอออกซิเจนแล้ว
ไปเลยไปเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเพื่อนอยู่ในบ้านไม่ได้
โอ้ย
ควาย
เฮ้ยไฟ ไฟ
ไอ้ไอ้
อะไร
ไอ้สัตว์มันลงมาหากูเฮ้ย
ควาย
อ๋อกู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 ไล่กูไล่มาลงเอง
ยังไงวะ
ก็เปิดไฟไงมันก็กระโดด
ไอ้ที ไอ้ที
ไฟไฟเดินดูกันไฟเดินดูก่อน
ว่า
ไหวปะเนี่ย
ไอทีกูดูอยู่ไอที หน้าหน้าหน้า
มันมันอยู่ไหน
อยู่เอ้ยกูเติมเติมออกซิเจนเต็มเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มเต็มแล้ว
มึงไม่มี
เร็วเร็วเร็ววิ่งมา
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ ไฟระวังนะในห้องอ่ะ
ยังยัง
ไอ้ที
เฮ้ยไอ้สัตว์เดินกลับอยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้โง่
<laughs>
ไอ้ควายไม่ไม่ไม่มีกูมึงตายหมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้สามตัวเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้
อะไร
ไอ้ภูปิด
เหี้ยไอ้เต้
ไอ้ภูเปิดไอ้ภูเปิด
อะไร มันมาได้ไง มันมาได้ไง
มันเปิดประตูเข้ามา
ได้เหรอ
เออ
อยู่อยู่ชั้นสองปะเนี่ยอยู่ชั้นสองปะเนี่ยเออ
ตามไปที มันตามไปทีไปอ่ะ
ใครจะพูดแข็งเอาไว้นะ
มันเปิดประตูเข้ามา
หันหลังไว้นะหันหลังไว้นะ
มึงเปิดประตูไว้ทำไม
ขับขับ
ปิดแล้วมันเปิดเข้ามาเอง
ขับหน้าจอไว้ก่อน
เฮ้ยมันไปแล้ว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 เราเอาอย่างมา
มันทะลุประตูเข้ามาเลย
ไม่ได้ตายแล้วเหรอ
เหลือเหี้ย
มึงก็ไล่ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ภูไอ้ภู
เฮ้ย
ไอ้ที กูเปิดอยู่
ไม่เกี่ยวกับกู
เอ้ยไผ่
พอพอมึงเข้ามา
ไผ่พี่หายกี่โมงพี่หายตอนไหน
ปิดประตูปิดไฟแล้วอ่ะ
โมงหกโมง
ต้องเรามันช้าจังอ่ะ
ไอ้ไอ้หมีผู้อยู่คนเดียว อ่า
ได้ได้ไหมขอร้องเดี๋ยวก็ออกเกมเลยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ไพ่
ห้องน้ำไผ่ อะไรใช่ปะ
ได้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 
เขาเข้าตู้อย่างไวเลย
ไม่ทำมันจ๋าอยู่วะเฮ้ย
<laughs>
จริงเห็นด้วยเห็นด้วยเอ้ยไฟไฟไฟฝั่งนี้ไฟไฟ
กูกู
โอ้
อ๋อออกซิเจนออกซิเจน
ฝั่งนี้ไฟข้างหลังไฟอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมันมันไปไหนไม่รู้
เฮ้ย
ไฟไฟ
ไอทีไอทีหลุด ไอทีหลุด
เอ้ยไปเอาไปดิเอาไปดิ
ไอทีหลุด
ไฟเอาไปดิ
เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ย ตายแล้วไอ้สัสกูหลุด
<laughs>
ไอที
กูหลุด ออกออก
มันก็เดินตามพวกมึงออกไปนอกบ้านอ่ะ
ไปเติมออกไปเติมไอ้เหี้ยมึงอย่าแค่บ้านดิออกไปเติม
มันมันมาแล้วมีผู้
เห็นแล้ว
ขวามึงขวามึง
เห็นแล้วว้า easy ว่ะ
อ่า
easy
หกโมงแล้วเหรอ
เออมันชนะแล้ว